ครับ ผมได้ยินเสียงเนี่ย 7-8 ปี ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เห็นการทับระบบหน้าจอมือถือครับ เห็นคนทับระบบหน้าจอมือถือนะครับ แล้วก็เห็น ตอนที่ผมนั้นอยู่ที่อินธรรมระซอย 9นะครับณขณะที่ผมนั้นกลับมาจากงานร้องเพลงครับ กลับมาจากงานร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเนื่องในวันแม่แห่งชาติซึ่งบันทึกเทปนะฮะ ซึ่งบันทึกเทปก่อนที่จะ ถึงวันที่ 12 สิงหา 2559 นะครับ ก่อนที่จะถึงวันที่ 12 สิงหา 2559 ผมได้ไปที่งานสมาคมลูกทุ่งแห่งประเทศไทยซึ่งได้บันทึกเทปนะฮะ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับ หลังจากนั้นผมกลับมาที่ห้องที่อินธรรมระซอย 9 นะครับ ผมเปิดภาพนี้ นะครับผมเปิดภาพตอนที่ถ่ายรูปคู่กับเจเน็ตเขียวแล้วก็ศิลปินในวงการบันเทิงที่ไทยทีวี 4 ช่อง 7 เนี่ยหลากหลายคนนะครับที่ได้ไปร่วมงานวันสมาคมลูกทุ่งแห่งประเทศไทยร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเนื่องในวันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหา 2559 นะครับ หลังจากนั้นผมถ่ายภาพนั้นส่งไปให้กับคนที่ว่าอยู่ต่างประเทศนะผมไม่รู้ว่าเขาคือใครนะครับ ผมไม่เคยรู้จักว่าเขาคือใครนะครับ หลังจากนั้นพอผมเปิดเนี่ยมีผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเหมือนคล้ายส่องดูว่ามันไปที่ไหนมาและมีผู้หญิงคนหนึ่งว่าเอ๊ะกูเคยเห็นมันส่งไปให้กับไอ้คนที่ว่าอยู่ต่างประเทศ ให้มัน ให้ดูอะไรประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้นผมอาบน้ำที่ห้อง 209 ได้มีเสียงพูดว่า อย่าเพิ่งหันไป พวกมันกำลังส่องดูเราอยู่ครับ มีการส่องถ่ายผมจากชั้นบนมาที่ห้องน้ำผม มาที่ช่องลมนะฮะและไปเจอภาพหลักฐาน การขายครับการขายข้อมูลผมให้กับต่างชาติแล้วก็มีคนดูผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรม ยังไม่รวมตัวปมและอารมณ์ที่ทำให้ไอ้ตั้มเพื่อนผมเนี่ย ซึ่งเป็นผัวเก่าเนี่ยอาละวาดออกจากห้อง 207 ที่ตึกพงทาวเวอร์และอีกคนหนึ่งคือพี่วินมอเตอร์ไซค์ครับ พี่วินมอเตอร์ไซค์นะฮะ มันมีตัวหลากหลายตัวมันไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงหรือใครทับระบบหน้าจอมือถือผมแล้วก็มีการปั่นถึงสามีเก่าหรือผัวเก่าผมเลยฮะผมเอาได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงผมยอมรับว่ามีเมียเป็นทั้งผู้ชายและมีเมียเป็นทั้งผู้หญิงทุกภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นคนที่หาดใหญ่คนภาคใต้ภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่และภาคอีสานหลากหลายจังหวัด ผมไม่ได้เจ้าชู้แต่มีการปั่นเปิดว่าผมนั่นอันนี้อะไรหลากหลายอย่างแล้วก็มีการปั่นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว ปั่นถึงว่ามีรับเด็กมาเลี้ยงและมีเพศสัมพันธ์ก่อนที่จะรับเป็นลูกบุญธรรม ก็มีการเปิด